ดูที่เขาอยู่ไหน อยู่ไหน ไม่ได้อยู่ในผ้า หาดีๆ ไม่ได้อยู่ในผ้า คนอะไรมันจะไม่อยู่ในผ้าได้ล่ะลูก อ่ะ หาดีๆ โอ้ยเจอยัง เจอยัง เอาวิ่งไปดู ไปดูห้องน้ำดิ เออ ไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำ เออ
ไม่หวานหาไม่เจอเหรอคะ
เออ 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 ดีใจ ดีใจ เออ ดีใจ เดี๋ยวมันก็
หาไม่เจอเหรอคะ
มันคิดว่าอยู่ในผ้า
พี่น้ำไม่เจอคิดว่าอยู่ในผ้าเหรอทำไมหนูโง่อ่ะ ใครมันจะไปอยู่ในผ้าทำไมโง่อะคะ
ตอแหล
โอ้ยมันดีใจ มันดีใจ มันดีใจ
โอ้โห
มันดีใจ
คาบหมอน คาบหมอน
โอ้โห โอ้โห โอ้ยมันดีใจเหรอคะ โอ้
นั่นน่ะ นั่นน่ะ หมอนมันใหญ่ไปอะหวาน
ใหญ่นะ
นั่นน่ะ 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 โอ้โห
เขินนะคะ หนูเขิน
โอ้โห ตุ๊กตาก็เล่นได้ ลากได้
อันนี้เอา อันนี้
ฟัดตุ๊กตา เอาพี่นับไปแล้ว เร็วๆ วิ่ง โอ้ หวาน จำได้
ไม่หลงแล้ว
จำได้ มันจำได้
แล้วพี่ไม่หลงเหรอคะ
ไม่มีหลง คนอย่างเขา มันไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว โอ้ เขาไปแล้ว อยู่ในบ้านนี่ ไปอยู่ในบ้านนี่ อุ้ย พี่น้ำหาย ไปวิ่ง โอ้ เห็นละ เห็นละ เอ๊ะ พี่น้ำอยู่ไหน พี่น้ำอยู่ไหนลูก เห็นละ อ่ะ จ้องอยู่นั่นแหละ ไหนพี่น้ำอ่ะ พี่น้ำอยู่ในผ้าเปล่า มาดูดิ น้ำอยู่ในผ้าเหรอคะ ดูดิ พี่หวาน